รถแรงติดหล่มครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ตังเจริญจักรกลซิ่งนะครับ อ่า น้องชายผมเขาไม่ทำคลิปแล้วนะ ผมก็เลยมาทำต่อนะครับ โอ้ย รถแรงติดหล่มแล้ว เขาจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ นี่ ครับ ประมาณนี้นะครับ กินเขาลิงนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ ติดหล่มแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า นี่นะครับ รถ นี่รถ รถแรงติดหล่ม ตอนนี้ขุด จะเอารถไถดันก้นนะครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ไม่ได้ขึ้นหรอกมั้ง เพราะว่าไอ้ฝั่งนู้นมันกินลึกนะครับ รถแรงนะครับ มีขึ้นนะครับ โอ้ อันนี้ก็ มาแล้วนะครับคันนี้ ขึ้นหรือเปล่า เสียงหวานเจี๊ยบ อ่า ไอ้คันนี้ก็จะเทนะ ที่ ดู นะครับ เออ เสียงหวาน ไม่ขึ้นนะครับ โอ้ย รถเสีย โอ้ พบกับช่องตังเจริญจากกลซิ่งนะครับ นี่ ครับดิน เราจะเทลงป่านู่นไปแล้ว ประมาณเนี้ย ไอ้นั่นยังลึกเลยนะครับ นี่ แต่คันนี้สวยนะหัว อันนั้นรถโดเรมอนนะครับ นู่นเจ้าของเขาขับ มีรถไถ